เลยนะคะว่ามีการดูแลแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ด้วยรวมถึงภาพรวมตลาดส่งออกนะคะก็พูดคุยกันถึงทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยด้วยนะคะทีนี้อย่างที่คุณอลงกรณ์ได้บอกไปนะคะการที่ผู้ประกอบการจะสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้แบบครบกันนะคะสื่อสารได้หลากหลายช่องทางและเชื่อมกันเป็นในรูปแบบที่เราสามารถที่จะเห็นภาพรวมได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์เนี่ยเป็นคำพูดที่ทำให้เห็นภาพที่สุดเลยของคำว่า Omni Channel นะคะวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะของวงการค้าปลีกไทยเมื่อ The Mall Group ค่ะได้รุกแผนสู่ความเป็นผู้นำ Future Retail นะคะเพื่อเปิดตัว Virtual Store เสริมทัพ Omni Channel ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะคะโดยคุณวรลักษณ์ตุลาภรณ์ผู้บริหารสูงสุดฝ่ายการตลาดบริษัท The Mall Group ค่ะกล่าวว่า The Mall Group จะไม่หยุดเดินหน้าพัฒนาและสร้างสรรค์บริการใหม่ๆให้ได้แพลตฟอร์มที่สมบูรณ์ตอบโจทย์ลูกค้ายุค Future Retail ที่ต้องการความสะดวกสบายและก็เติมเต็มประสบการณ์การช็อปของลูกค้าแบบ Omni Channel อย่างแท้จริง The Mall Group จึงถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะที่พัฒนา Virtual Store ขึ้นมาเพื่อยกระดับประสบการณ์ช้อปปิ้งของลูกค้าให้สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะ Virtual Store จะช่วยส่งเสริมการขายในช่องทางที่มีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น M Online Chat and Shop Call to Order รวมทั้งการที่จะเดินมาที่ห้างสรรพสินค้าเองได้ด้วยนะคะแผนการเปิดตัว M Online Virtual Store ของ The Mall Group ในปีนี้เริ่มจากสาขาพารากอนก่อนค่ะที่ถือเป็น World Class Shopping Destination เพื่อให้ลูกค้าทั่วประเทศได้มีโอกาสช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าพารากอนได้ทุกที่ทุกเวลาครอบคลุมทุกกลุ่มสินค้าหลักเลยค่ะหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าพัฒนา Virtual Store ให้ครบทุกสาขาโดยตั้งเป้าเปิดตัว The Emporium และ The Mall Life Store งามวงวานภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ฉลองการเปิด M Online Virtual Store ค่ะคุณผู้ชมรับโค้ดส่วนลดสูงสุด แปดร้อย บาทได้เพียงตามล่าหาโค้ดส่วนลดครบ สี่ โค้ดเมื่อเดินเยี่ยมชมครบ สี่ ชั้นในแผนกต่างๆโดยโค้ดส่วนลดนี้สามารถที่จะนำมาใช้ในการซื้อสินค้าผ่านทาง เอ็ม ออนไลน์ ดอท คอม ได้ด้วยนะคะจากแผนกต่างๆมากมายได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมโค้ดส่วนลดมีจำกัดจำนวนสิทธิ์นะคะ
พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ